เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นายภูวกร โตสิงห์ขร จัดหางานจังหวัดชลบุรี มอบหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวและคดี ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชลบุรี ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี และตำรวจท่องเที่ยว ลงพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตรวจสอบและกวาดล้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้ทั้งหมด 8 ราย โดยจุดแรกคือบริษัท SSRT ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตรวจสอบพบคนต่างด้าวกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายจำนวน 8 คน ได้แก่ สัญชาติเมียนมา 7 คน เป็นผู้ชาย 5 คน ผู้หญิง 2 คน และผู้หญิงสัญชาติกัมพูชา 1 คน ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ ดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตามมาตรา 8 บทกำหนดโทษมาตรา 101 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2560 พร้อมจับกุมกรรมการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทในข้อหา รับคนต่างด้าวทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตามมาตรา 9 บทกำหนดโทษมาตรา 102 แห่งพระราชกำหนดเดียวกัน ส่วนจุดที่ 2 คือร้านอาหารจีนตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ บริเวณริมถนนพัทยาสาย 2 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จำนวน 3 ร้าน จากการตรวจสอบพบคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา 8 คน เป็นผู้ชาย 2 คน ผู้หญิง 6 คน กระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตามมาตรา 8 บทกำหนดโทษมาตรา 101 จำนวน 5 คน และข้อหาไม่แจ้งให้นายทะเบียนทราบถึงผู้เป็นนายจ้าง สถานที่ทำงานของนายจ้าง และลักษณะงานหลักที่ทำภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เข้าทำงานตามมาตรา 64/2 บทกำหนดโทษมาตรา 119/1 แห่งพระราชกำหนดเดียวกันจำนวน 3 คน และได้ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้เป็นนายจ้างของคนต่างด้าวต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้ติดตามตัวมารับทราบข้อกล่าวหา และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป